รูปร่างหน้าตาของมันนะฮะก็ นึกไปถึงช็อก Ball ทำให้หิวขึ้นมาเลย แต่พอได้มาปั้นเองกับตัวแล้วเนี่ยก็ ค้นพบว่ากลิ่นมัน ใช้ได้จริงๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปฟังเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันล้น มาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน เบาๆ พอให้สอง เรา ได้ทำอะไรมากมายในตอนนี้โอ้ บางเวลาไม่เป็นไร ถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งว่าไม่ได้คิดถึงใคร ทำดูตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เธอ กับฉัน ยังต้องเดินทางไกล คงไม่สาย ไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกล บางเวลาฉันเข้าใจ ถ้าลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆๆ บางเวลาไม่เป็นไร บางเวลาฉันเข้าใจ บางเวลาไม่เป็นใจ ปล่อยไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งมันไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีอะไรดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังขอเธอแค่เพียงเท่านั้น ค่อยๆรักกันเบาๆ
โอเคฮะขอบคุณทุกคนมากที่มาช่วยกันนะฮะ ที่มาช่วยกันปั้น EM Ball ในวันนี้นะครับก็ เชื่อว่าถ้าใครทำเรื่องดีๆแบบนี้เนี่ยก็น่าจะได้รับผลที่ดีตอบกลับมาแน่นอนนะครับก็อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุทุกคนนะฮะ โอเค
สวัสดีฮะ
โอเคฮะก็ ฝากอะไรสักนิดนึง
เพิ่งเริ่มได้พูดนะฮะ ก็บอกว่าจะไม่เคยปั้นเลยครับก็ ใครปั้นเก่งแล้วก็มาสอนผมปั้นข้างหลังแล้วนะฮะ
อ่าขอเสียงกรี๊ดให้ Singular ค่ะ
เดี๋ยวบุโกะสอนปั้นก็ได้
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
ได้
ค่
นะ
ยินดี
สวัสดี
ะ
ครับ
คะเอียมบอล
ครับ
<laughs> เอาล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเราถามหน่อย
ค่ะ
วันนี้นะคะก็มาร่วมกิจกรรมนะคะการปั้น EM Ball อยากจะให้ฝากอะไรหน่อย ถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าเขตกรุงเทพที่โดนน้ำท่วมค่ะ
ครับผมก็ช่วยกันละกันครับทุกคนก็เขาเรียกว่าอะไรประสบปัญหามีความทุกข์เหมือนกันทุกคน
ค่ะ
คนที่ทุกข์น้อยกว่าก็ช่วยคนที่ทุกข์เยอะกว่าละกันครับ
ค่ะ เออเห็นไหม
เดี๋ยวเราเชิญพี่แชมป์ขึ้นมาด้วยดีกว่า เอาเสียงปรบมือให้พี่แชมป์ด้วยค่ะ พี่แชมป์ด้วยนะคะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แชมป์อ่าเชิญค่ะ
อ่านะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าฝากให้พี่แชมป์ให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยกันหน่อยค่ะ
นะคะ
ครับผมก็ ผมหวังว่าคงไม่นานนะครับ เอ่อเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเรื่องร้ายๆตรงนี้ก็คงจะผ่านพ้นไปนะครับขอให้เรามีกำลังใจนะครับที่ดีแล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้กับคนไทยด้วยกันนะครับยังเชื่อว่ายังมีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดอีกมากมายนะครับที่อยากจะเห็นบรรยากาศอย่างนี้หรือว่าส่งกำลังใจมานะครับอย่าลืมนะครับคนไทยต้องรักไทยด้วยกันนะครับ
ค่ะอ่า
ค่ะ ชินบ้างค่ะนะคะให้ฝากหน่อยนะคะสำหรับตอน
ซีนค่ะ
ก็เอ่อฝากละกันว่าเป็นเป็นกำลังใจให้ดีกว่าฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับก็เอ่อ
นี้ ค่ะ
ถ้าใครใครเอ่อที่สามารถช่วยช่วยเหลือคนอื่นได้ในตอนนี้นะครับก็ก็อยากให้ช่วยกันส่วนส่วนถ้าสมมติว่าคนที่เป็นคนที่ประสบภัย แต่ว่าความช่วยเหลือยังยังไปอาจจะยังไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ช่วยเหลือกันและกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ไปก่อน
อ่าขอบคุณมากขอเสียงปรบมือให้กับศิลปินของเราด้วยนะคะ Singular และพี่แชมป์ค่ะ
เอาล่ะ ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ Singular แล้วก็พี่แชมป์แชมป์ลำนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะพี่ต้นหอมค่ะ ตอนนี้เนี่ยกิจกรรมของเรายังไม่จบนะคะ
ค่ะ
แต่อยากจะบอกน้องๆทุกคนเลยว่าตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเรามาร่วมกันปั้น EM Ball
ค่ะ